อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่160คนที่เข้ามาในหน่วยองครักษ์จิ่นหลินล้วนเป็นคนเรียบง่ายมิชอบโอ้อวด ใต้เท้าหัวหน้าผู้บัญชาการผู้มีบรรดาศักดิ์สูงส่งทั้งอายุยังน้อยของพวกเขาปกติแม้นอยู่ในศาลาว่าการก็มิใคร่จะพบเจอตัวได้เท่าใดนักทว่าวันนี้มิเพียงปรากฏตัวตั้งแต่เช้าแต่ยังเดินตั้งแต่ในศาลาว่าการไปจนถึงหน้าประตูใหญ่อยู่หลายรอบดั่งต้องการแสดงตัวต่อผู้คนกระนั้น หากเป็นผู้อื่นก็ช่างเถิดแต่ใต้เท้าที่มุมปากมักมีรอยยิ้มน้อยๆทำให้คนคาดเดามิได้ผู้นี้กลับมีสีหน้าลุ่มลึกดุจสายน้ำคล้ายหากเผลอแตะต้อง ก็จะตกลงไปในธารน้ำแข็งก็มิปานท่าทีเช่นนี้นั้นน้อยนักที่จะได้พบเห็นไม่ทราบว่าพบเจอเรื่องหนักหนาอันใดกันแน่แต่มีคนผู้หนึ่งนึกได้ว่าก่อนหน้านี้ในงานเลี้ยงเฉลิมฉลองพระชนมพรรษาขององค์จักรพรรดินั้นคล้ายว่าใต้เท้าผู้นี้จะได้สร้างความบาดหมางกับรัชทายาทจึงได้แต่คิดถึงเรื่องของรัชทายาทกลับไปกลับมา ใต้เท้านี่เป็นข่าวจากทางเหนือขอรับ ผู้บัญชาการกู่หมิงเดินเข้ามาส่งกล่องใบเล็กให้กับหลัวเทียนเฉิงหลัวเทียนเฉิงรับมาท่าทีสงบนิ่งทั้งเงียบขรึม ลำบากท่านแล้ว กู่หมิงเงยหน้าขึ้นมองดวงตาเป็นประกายขึ้นมาวูบหนึ่งในที่สุดก็กดโทสะที่มิอยากยอมรับนั้นเอาไว้แล้วเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่า ใต้เท้าวันนี้เที่ยงให้ข้าเรียกเหล่าพี่น้องเราไปร่วมฉลองกันสักหน่อยดีหรือไม่ หน่วยองครักษ์จินหลินเพิ่งก่อตั้งได้ไม่ถึง1 ปี ตำแหน่งต่างๆยังไม่ลงตัวนักผู้บัญชาการสูงสุดคือแม่ทัพโอหยางด้วยอายุของแม่ทัพโอหยางก็เหมาะสมยิ่งที่จะเชิญมาอยู่ในตำแหน่งสูงสุดนี้แต่หากคิดจะให้เขาลงมือจัดการหน่วยองครักษ์จริงๆคาดว่าจักรพรรดิคงมิใคร่ทรงพอพระทัยนักอย่าได้มองว่าผู้บัญชาการสูงสุดของหน่วยองครักษ์จินหลินคือแม่ทัพใหญ่บุคคลที่มีอำนาจจริงๆคือผู้บัญชาการสองท่านนี้ต่างหาก แรกเริ่มนั้นตำแหน่งหัวหน้าบัญชาการยังว่างอยู่หนึ่งตำแหน่งกู่หมิงย่อมต้องเล็งตำแหน่งนี้ไว้เป็นธรรมดาจึงมีการแข่งขันกับหลัวเทียนเฉิงอยู่ในทีทว่ายามนี้เขาโดดเด่นยิ่งหากยังมิยอมรับอีกก็มิต่างอันใดกับผู้มีตาแต่ไร้แววอายุ30แต่กลับได้เป็นถึงผู้บัญชาการก็นับว่าเป็นผู้มีความสามารถยิ่งแล้วเหตุใดต้องมากัดกุ้มเพียงเพราะเรื่องนี้ด้วยเล่า ก่อนหน้านี้ที่มิเคยเอ่ยถึงเลย แต่วันนี้กลับเอ่ยขึ้นมา เพราะรู้สึกว่าหลัวเทียนเฉิงดูผิดปกติไป ระยะก่อนนั้นทุกคนต่างยุ่งอย่างยิ่ง ไม่มีผู้ใดกินอิ่มนอนเต็มตา แต่ใต้เท้าผู้นี้มิได้นอนทั้งคืน กลับไม่แม้แต่จะเปลี่ยนสีหน้า เห็นชัดว่าท่าทีที่ผิดแปลกไปนี้ของเขาจักต้องมิเกี่ยวกับเรื่องงานอย่างแน่นอน หากเป็นเรื่องส่วนตัวแม้นมิสะดวกจะพูด แต่อารมณ์ที่มีก็มิจำเป็นต้องปิดบังไว้ แล้วจะมีอันใดดีที่กระชับความสัมพันธ์ระหว่างบุรุษเข้าด้วยกันเท่ากับการดื่มสุราอีกเล่า ตั้งแต่ที่เขากระทำการวู่วามไปเมื่อคืนนี้ หลัวเทียนเฉิงก็นอนแทบไม่หลับ เขาอดทนและแข็งแรงยิ่ง บางคราสะสางงานไม่นอนติดต่อกัน2-3 วันก็มี ยามนี้จึงดูไม่ออกว่าอยู่ในภาวะอ่อนเพลีย มีเพียงตนเองที่รู้ว่าคล้ายมีก้อนหินใหญ่กดทับหน้าอกตนไว้ แค่หายใจก็รู้สึกปวดหนึบๆในหัวใจแล้ว เมื่อได้ยินคำเชิญของกู่หมิง หลัวเทียนเฉิงจึงชะงักไปครู่หนึ่ง แล้วเอ่ยออกมาคำหนึ่งว่า ดี กู่หมิงผ่อนลมหายใจออกมาทันที ดูท่าเขาคงเลือกโอกาสได้เหมาะสมยิ่ง หากได้นั่งดื่มสุราด้วยกัน การแข่งขันที่มีอยู่ในทีตั้งแต่อดีตนั้นย่อมต้องค่อยๆมาลายหายไป เมื่อเขาได้สิ่งที่พอใจแล้วก็มิรบเร้าอันใดหลัวเทียนเฉิงอีก หลัวเทียนเฉิงเปิดกล่องใบเล็กนั้น ด้านในมีขี้ผึ้งอยู่2ก้อน เขาหยิบขึ้นมาแล้วออกแรงบีบจนกระดาษที่อยู่ภายในโผล่ออกมา เมื่ออ่านข้อความบนกระดาษ2แผ่นนั้นแล้ว ก็ทิ้งลงไปในเตาไฟที่วางอยู่มุมห้อง กระทั่งกระดาษนั้นกลายเป็นเถ้าถ่าน ความรู้สึกอัดอั้นและร้อนรนที่ปนเปกันไปหมดนั้นก็กลับมาอีกครั้ง พลันได้ยินเสียงเคาะประตู เข้ามา หลัวเทียนเฉิงเอ่ยด้วยใบหน้าเคร่งขรึม ตอนที่หนุ่มน้อยผู้นั้นก้าวเข้ามา ก็รู้สึกถึงพลังที่มองไม่เห็นชนิดหนึ่งคอยติดตามเขา แม้แต่หนังศีรษะก็ยังร้อนเผาขึ้นมา ความรู้สึกนี้ชัดเจนขึ้นอีกครา เมื่อหลัวเทียนเฉิงเอ่ยปากขึ้น มีอันใด หนุ่มน้อยเลียริมฝีปากตน โดยไม่รู้ตัว ในใจก็คิดว่าหากคำตอบของเขาทำให้ใต้เท้าไม่พอใจ เขาคงมิถูกโบยจนตายใช่หรือไม่ ใต้เท้า ด้านนอกมีบ่าวผู้หนึ่งมาขอพบท่านขอรับ บอกว่าเป็นคนของจวนท่าน ชื่อปั้นย่า พูดยังมิทันจบ เสียงตึงก็ดังขึ้นทันที เป็นเพราะหลัวเทียนเฉิงลุกขึ้นยืนรวดเร็วเกินไป ทำให้เก้าอี้หงายหลังล้มลง ใต้เท้า หลัวเทียนเฉิงเดินออกไป ดุจพายุหอบหนึ่ง โดยไม่สนใจเขาสักนิด กระทั่งเดินออกจากประตู เมื่อเห็นปั้นย่าคอยท่าอยู่ หลัวเทียนเฉิงจึงฟื้นคืนท่าทีเดิม แล้วเอ่ยถามเขาว่า มีเรื่องเกิดขึ้นที่จวนหรือ น้ำเสียงตระหนกนั้นทำให้ปั้นย่าอึ้งไป แล้วมองเขาด้วยความงุนงง แววตานี้เองที่ทำให้หลัวเทียนเฉิงมีสติคืนมา ยามนั้นเขาจึงกระแอมไอแผ่วเบาเสียงหนึ่ง พลันก็มิอาจมองเห็นร่องรอยใดๆ จากใบหน้าเขาได้อีก คือว่า ต้าไหนในปวดท้อง ปัญญาเอ่ยออกมาอย่างยากลำบาก ปวดท้องหรือ หลัวเทียนเฉิงซ่อนมือที่กำแน่นของตนไว้ใต้แขนเสื้อ แล้วลอบสูดลมหายใจเข้า จึงสามารถกลบเกลื่อนท่าทีแปลกประหลาดนั้นไว้ได้ ต้าไหนในให้เจ้ามาหาข้าหรือ ตอนที่เอ่ยคำถามนี้ออกไป เขาไม่แน่ใจจริงๆ ว่าตนกำลังดีใจหรือหวาดกลัวกันแน่ ปัญญากลับมิได้ปฏิเสธ พี่ชิงเกอบอกมาขอรับ เขาคิดในใจว่า เอ่ยเช่นนี้ก็มิผิดกระมัง นี่เป็นสิ่งที่สาวใช้ทึมทื่อผู้นั้นพูด แต่หากบอกซื่อจือไปตามตรงว่าชิงเกอเป็นคนสั่งให้เขามาเรียกซื่อจือให้กลับไป และเขายังมาจริงๆ คาดว่าซื่อจือคงเตะเขากระเด็นติดกำแพงเป็นแน่ ปวดท้อง เหตุใดจึงมิไปตามหมอ หลัวเทียนเฉิงเอ่ยถามด้วยความรู้สึกหดหู่ แต่เพื่อปกปิดมัน น้ำเสียงที่เอ่ยจึงยิ่งเย็นชา ปัญญาอึ้งงันครู่หนึ่ง พลันเข้าใจความหมายของเขาผิดไป เขารู้อยู่แล้ว เรื่องเช่นนี้ ซื่อจือจะกลับจวนได้อย่างไรเล่า ซื่อจือมีหน้าที่อันสำคัญยิ่ง ว่าไปแล้ว แม้นเป็นบุรุษทั่วไปที่มีการงาน ก็มิยอมละทิ้งหน้าที่ตนเพื่อกลับจวน เพียงเพราะเรื่องเล็กๆเช่นภรรยาปวดท้องแน่ เช่นนั้น บ่าวกลับแล้ว ซื่อจือทำงานต่อเถิดขอรับ ปัญญายิ้มแย่ๆ แล้วต่อว่าตนเองอีกคราที่ยอมทำตามคำสั่งของสาวใช้ทึมทื่อผู้นั้น แต่หวังว่าซื่อจือจะไม่คิดว่าเขาคือตัวโง่งมก็พอ เมื่อเห็นปั้นย่าหมุนตัวเดินจากไปอย่างรวดเร็ว หลัวเทียนเฉิงก็ได้แต่อ้าปากเผยอ ร้องไห้โดยไร้น้ำตา เจ้าคนโง่งมนั่น เขาไปแล้วจริงๆ มิได้ซักถามเขาสักคำว่าจะกลับหรือไม่ มิรู้จักถามไถ่ให้เขาตัดสินใจสักนิด หลัวเทียนเฉิงยังคงยืนอยู่เช่นนั้น กระทั่งไม่เห็นแม้แต่เงา จึงตัดสินใจแล้วเดินเข้าไปในศาลาว่าการ คนที่เข้าออกในศาลาว่าการต่างรู้สึกได้ว่าสีหน้าของหัวหน้าพวกเขานั้นมืดดำยิ่งกว่าเดิมเสียอีก ชิงเกอยืนอยู่หน้าประตูเรือน สายตาสอดส่องไม่หยุด เมื่อเห็นปั้นย่าเดินเข้ามา ก็รีบวิ่งออกไปมองซ้ายแลขวา แต่เมื่อไม่พบแม้แต่เงาของหลัวเทียนเฉิง ก็เดินวนไปด้านหลังปั้นย่าอย่างไม่อยากเชื่อ ปั้นย่าจึงเย้านางว่า พี่ชิงเกอ มิใช่ทุกคนจะเหมือนท่าน ที่แม้นมีคนยืนอยู่ด้านหลัง ก็มิอาจมองเห็นแม้เพียงเส้นผม ชิงเกอขมวดคิ้วมุ่น เช่นนั้นเหตุใดจึงมิเห็นซื่อจือเล่า ซื่อจือหรือ ปัญญานวดขึงขมับอยู่หลายครา พี่ชิงเกอ ข้าถึงบอกว่า ท่านอย่าได้ทำลายข้าเลย ซื่อจือจะกลับมาได้อย่างไร ซื่อจือไม่ด่าข้าก็นับว่าเป็นบุญยิ่งแล้ว เหตุใดซื่อจือจึงไม่กลับมา ต้าไหนในปวดท้องจนร้องไห้แท้ๆ เมื่อคิดถึงต้าไหนในผู้บอบบาง ปัญญาก็มิอยากเอ่ยอันใดที่ทำร้ายจิตใจ ทว่าชิงเกอคอยแต่ซักไซ้ไปมา ในที่สุดก็อดเอ่ยออกมามิได้ว่า ซื่อจือบอกว่า หากป่วยก็ไปเชิญท่านหมอ เชิญท่านหมอหรือ ชิงเกออึ้งงันไป เมื่อมีสติคืนมา จึงเอ่ยอย่างเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันว่า ฮึ ซื่อจือและเจ้าล้วนมิใช่คนดี เสียแรงที่กินซาลาเปาไส้เนื้อของคุณหนูข้าไปมากมายเช่นนั้น เมื่อเห็นสาวใช้ร่างใหญ่วิ่งจากไปดุจสายลม ปัญญาก็ลูบจมูกตนพลางพร่ำบ่นว่า ผู้ใดกินไปมากมายเล่า มีแต่ซื่อจือต่างหากที่กิน ทุกคราที่ให้ตนก็ให้อย่างจำใจ คล้ายท่าทีดุจกำลังเฉือนเนื้อตนเองก็มิปาน มีคราหนึ่งทำให้เขาตกใจจนต้องแบ่งคืนกลับไปให้ครึ่งหนึ่ง ชิงเกอเข้าไปในห้องครัวเล็ก ท่านย่าเคยสอนข้าทำขนมยัดไส้พุทรา คุณหนูจักต้องชอบเป็นแน่ เมื่อชิงเกอทำขนมเสร็จก็ล่วงเลยไปถึงยามเที่ยงพอดี หิมะหยุดตกแล้ว แต่บนพื้นยังคงขาวโพลน นกกระจอกกระโดดโลดเต้นอยู่บนหิมะ คอยหาอาหารกิน ต้าไหนในบ่าวประคองท่านพักผ่อนที่เตียงเองเจ้าค่ะ ข้างหน้าต่างนั้นหนาวเกินไป อาหลวนเอ่ยอย่างระมัดระวัง เจินเมี่ยวส่ายศีรษะ นอนนานเกินไปแล้ว ข้าอยากนั่งสักหน่อย กล่าวจบก็มองไปที่เหล่านกกระจอกแสนร่าเริงอย่างเหม่อลอย นางก็เป็นสตรีผู้หนึ่ง แม้นพบก่อนจะมิเคยมีคนรัก ทว่าเมื่อคิดถึงเรื่องที่เขาทำต่อนางเมื่อคืนนี้แล้ว ก็โกรธแค้นและเสียใจ จนต้องหลับตาลง ตั้งแต่ที่นางลืมตาขึ้นมาบนสถานที่อันแปลกประหลาดนี้ ก็ถูกคนชั่วช้าผู้นั้นบีบคอ จนเกือบจะตายไปอีกครั้ง เจินเมี่ยวจึงรู้ดีว่าการแต่งงานของพวกเขามาจากสาเหตุที่มิใคร่จะดีนัก เกรงว่าชั่วชีวิตนี้ของนางคงไม่มีทางได้รู้ว่าสิ่งใดที่เรียกว่าความรัก เมื่อครุ่นคิดถึงยุคสมัยนี้แล้ว นางก็ได้แต่ยอมรับ มีคนมากมายที่แต่งงานโดยไม่รู้จักกัน นางเองก็มิต่างอันใด กับสตรีเหล่านั้น แล้วมีอันใดที่ไม่ยุติธรรม ขอเพียงเข้าใจและรู้จักนำความรักไปทำในสิ่งที่ชอบ ก็สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ ทว่าเขากลับมิยอมให้โอกาสนางได้แม้เพียงสักเล็กน้อย หลังจากผ่านเหตุการณ์มากมายมาปีกว่านี้แล้ว สำหรับนางอย่างน้อยเขาก็นับว่าเป็นสหายคนหนึ่งได้ มิถูกต้อง แม้นเป็นคนแปลกหน้า เขาก็มิควรต้องโหดร้ายถึงเพียงนี้กระมัง เห็นชัดว่าก่อนหน้านั้น เขาก็ยังปกติดีทุกอย่าง เจินเมี่ยวพลันเจ็บปวดใจขึ้นมา คล้ายมีด้ายเส้นเล็กๆ คอยเกี่ยวดึงหัวใจนางอยู่ตลอดเวลา แม้นมิได้ทำให้มีบาดแผลใหญ่ แต่มันก็เจ็บมากพอจะทำให้คนเหงื่อไหลแตกพลั่กได้ หากเขามีท่าทีอยากจะฆ่านางให้ตาย เช่นเมื่อแรกเริ่ม ก็แล้วไปเถิด ผู้ใดจะไปคิดแค้นกับสัตว์เดรัจฉานได้เล่า ทว่าเหตุใดถึงเลือกทำร้ายนาง ในขณะที่นางค่อยๆเห็นเขาเป็นดั่งสหาย กระทั่งเป็นคนที่ชิดใกล้เช่นนี้ด้วยเล่า เจินเมี่ยวรู้สึกสับสนยิ่ง นางสับสนอย่างที่สุด สับสนกระทั่งต้องยกความรู้สึกของตนที่มีต่อเขาออกมาสำรวจอย่างจริงจังเป็นครั้งแรก มันคือความรักหรือไม่ เป็นความรักที่เห็นแต่อีกฝ่ายอยู่ในสายตา ยอมรับทุกอย่างของอีกฝ่ายได้ทั้งหมด เป็นความรักที่หากมิใช่เขา ก็จักไม่มีใครอีกเช่นนั้นหรือไม่ เจินเมี่ยวส่ายหน้า นางยอมรับว่า1 ปีกว่าที่อยู่ด้วยกัน เพราะท่าทีเดี่ยวดีเดี่ยวร้ายของอีกฝ่าย ทำให้ความรู้สึกดีๆ ที่กำลังจะพัฒนาไปนั้น ต้องหยุดชะงักลง อาการเดี่ยวดีเดี่ยวร้ายของเขาเกิดจากอันใดกันแน่เล่า อุปนิสัยเดิมก็เป็นเช่นนี้ หรือเพราะการแต่งงานครานี้ ทำให้รู้สึกยากจะยอมรับได้มาตลอด เจินเมี่ยวคล้ายจะคว้าจับเหตุผลบางอย่างได้แล้ว แต่เมื่อคิดอย่างละเอียดกลับคล้ายมีเมฆหมอกเข้ามาบัง มองไม่เห็นแม้สิ่งใด เวลานี้เอง ชิงเกอจึงยกขนมไส้พุทราเข้ามา คุณหนู ลองกินดูเถิดเจ้าค่ะ เจินเมี่ยวมีสติคืนมา แล้วฝืนฉีกยิ้มออกมา เหตุใดจึงเรียกคุณหนูเล่า หากจือซูได้ยินเข้า เจ้าต้องถูกเอ็ดเอาแน่ อยากเรียกคุณหนูเจ้าค่ะ ชิงเกอเอ่ยด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ เกิดอันใดขึ้นหรือ ชิงเกอมิใช่คนมากเล่ห์ เมื่อได้ยินเจินเมี่ยวเอ่ยถามเช่นนี้ ก็เอ่ยออกไปด้วยพาซื่อว่า ซื่อจือมิกลับมาดูอาการคุณหนู ทั้งยังบอกว่าหากคุณหนูไม่สบายก็ให้ไปเชิญท่านหมอ บ่าวจึงเรียกคุณหนู ไม่เรียกต้าไหนในแล้ว ไม่ให้ท่านเป็นภรรยาของซื่อจือแล้วเจ้าค่ะ เชิญท่านหมอหรือ ใบหน้าเจินเมี่ยวพลันซีดเผือดไป ดูแล้วขาวซีดยิ่งกว่าหิมะนอกหน้าต่างเสียอีก สายลมอันเหน็บหนาวเสียดแทงหัวใจมุดเข้าไปถึงกระดูก ทำให้คนตัวแข็งไปทั้งร่าง เมื่อนางมีท่าทีผิดแปลกไปอย่างชัดเจน ชิงเกอก็ตกใจยิ่ง คุณหนู ท่านเป็นอันใดหรือ แม้นชิงเกอมิได้ฉลาดเท่าใดนัก ในสายตาคนทั่วไปก็กล่าวได้ว่านางออกจะโง่งมอยู่บ้าง ทว่าใจที่มีต่อเจ้านายตนคือความจริง ทั้งสีหน้าที่แปรเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดของเจินเมี่ยว นางย่อมมองออกเป็นธรรมดา เจินเมี่ยวมีสติคืนมา จึงพยายามยกมุมปากขึ้นยิ้ม แต่กลับรู้สึกขมปร่าในลำคอยิ่ง นางพูดได้เพียงสามคำก็พูดต่อไปมิได้แล้ว มิเป็นไร ความเสียใจนั้นเปลี่ยนเป็นหมอกควันที่ปกคลุมไปทั่วดวงตาคู่นั้น กล่าวไปแล้ว ใจของนางก็ยังคงซ่อนความหวังเล็กๆนั้นไว้อยู่ ความหวังที่ว่านี้มิใช่ให้หลัวเทียนเฉิงรักถนอมนางมากสักหน่อย แต่คนทั้งสองมิใช่อยู่ด้วยกันเพียงวันสองวัน ทั้งยังเคยร่วมเป็นร่วมตายกันมา กระทั่งช่วงเวลาอันหวานล้ำก็มิใช่ไม่เคยมี แต่เขากลับทำเรื่องเช่นนั้น นางโกรธเขา แค้นเขา เขาไม่มีความรู้สึกผิดต่อนางสักนิดเลยหรือไร ไม่ว่าผู้ใดก็ตามที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน หากถูกอีกฝ่ายทำร้ายแล้วกล่าวคำขอโทษ แม้นบางทีจะวางท่า หรือไม่ยอมให้อภัย แม้นจะมิให้อภัย แต่ในใจลึกๆ ก็ย่อมต้องรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง อย่างน้อยก็รู้สึกว่าอีกฝ่ายยังคงใยดีตนเองอยู่บ้าง แต่หากผู้อื่นมิเคยคิดจะเอ่ยขออภัยเลยเล่า เจินเมี่ยวคล้ายถูกคนทุบลงไปในหัวใจโดยแรง หมอกควันที่มีนั้นกลับค่อยๆสลายไปในทันที ชิงเกอรู้สึกได้ว่าตนพูดอันใดผิดไป คล้ายว่าหลังจากที่ตนเรียกขานว่าคุณหนู สีหน้าคุณหนูดูไม่ดีนัก จึงเปลี่ยนคำเรียกไปในทันใด ต้าไหนในกินขนมเถิดเจ้าค่ะ ขนมไส้พุทราสีขาวนั้นถูกยัดไส้ด้วยเนื้อพุทรานำไปขายคงดียิ่ง เจินเมี่ยวหยิบขึ้นมากัดกินไปหนึ่งคำ กลับรู้สึกว่ามีรสขม ต้าไหนในเจ้าคะ ชิงเกอเต็มไปด้วยความงุนงง เจินเมี่ยวกลืนความขมขื่นทุกอย่างลงไป แล้วยิ้มน้อยๆเอ่ยว่า ชิงเกอ ข้ารู้สึกไม่ค่อยสบาย อยากนอนพักสักครู่ ขนมนี้รสชาติดียิ่ง เจ้าช่างมีน้ำใจนัก ยกออกไปให้เสวี่ยเอ๋อและคนอื่นกินด้วยเถิด เจ้าค่ะ ชิงเกอยกขนมออกไปข้างนอกอย่างว่าง่าย รอกระทั่งพี่สาวหลายคนที่กำลังว่างอยู่มารับขนมไปแบ่งกินหมดแล้ว เพราะเสวี่ยเอ๋ออายุไล่เลี่ยกัน คนทั้งสองยังมีความสัมพันธ์อันไม่เลวต่อกัน ชิงเกอจึงจูงเสวี่ยเอ๋อออกไปยังที่ที่สงบเงียบไร้ผู้คน แล้วเล่าเรื่องนี้ให้นางฟัง เสวี่ยเอ๋อมีสีหน้าตกใจยิ่ง สวรรค์ ซื่อจือพูดเช่นนี้จริงๆหรือ ปัญญาพูด ปัญญาเป็นบ่าวรับใช้ของซื่อจือ เมื่อได้ฟังเช่นนั้น เสวี่ยเอ๋อก็มีสงสัยอันใดแล้ว นางจึงเริ่มต่อว่าด้วยความไม่พอใจ ซื่อจือช่างไร้หัวใจจริงๆ ต้าไหนในของเรามีอุปนิสัยร่าเริงแจ่มใส อย่าว่าแต่คนนอกเลย แต่กับบ่าวไพร่ก็ยิ้มแย้มด้วยเสมอ ดวงตาของซื่อจือถูกขี้ตาบดบังหมดแล้วหรือ เหตุใดจึงไม่เห็นความดีของต้าไหนใน เมื่อกล่าวถึงตรงนี้ แววตากลับเป็นประกายขึ้นมา แล้วพึมพำต่อว่า กลัวแต่พวกนั้นที่ซื่อจือร่วมงานด้วย จะพาซื่อจือไปเที่ยวเล่นในที่ที่มิสมควรเสียมากกว่า ในสายตาของพวกนาง ต้าไหนในนั้นไม่เพียงรูปโฉมงดงาม อุปนิสัยยังดียิ่ง หากพวกนางเป็นบุรุษย่อมต้องชมชอบอย่างแน่นอน ซื่อจืออยู่ด้วยทุกวันยังมิชมชอบ เช่นนี้ก็คงถูกสตรีอื่นล่อลวงใจไป ดั่งในนวนิยายบอกไว้แล้วกระมัง จึงมิอาจชมชอบสตรีที่ดีแสนดีเช่นนี้ได้ แน่นอนว่าสาวใช้น้อยย่อมมิกล้ากล่าวหาซื่อจือ จึงได้แต่ต่อว่าเหล่าผู้ใต้บังคับบัญชาเขา แต่ชิงเกอนั้นเป็นคนซื่อตรง เมื่อได้ฟังวาจานี้ก็ก้มหน้าคิดอยู่นาน แล้วลอบกำหมัดแน่น นางกลับไปจักต้องไปซัดปั้นย่าสักคราแล้ว หลังจากนั้นพวกนางก็มิได้พูดอันใดอีก เจินเมี่ยวนอนเล่นอยู่บนเตียงไม่นาน ก็รู้สึกว่าร่างกายหนักอึ้ง ขณะกำลังจะหลับก็ได้ยินเสียงจื่อซูและไปเสาปรึกษากัน เมื่อวานตอนต้าไหนในไปน้อมทักทาย ได้เคยพูดคุยกันว่างานเลี้ยงฉลองวันพรุ่งนี้จักกินหม้อไฟกัน แม้นต้าไหนในมิต้องลงมือทำเอง แต่อย่างไรก็ต้องคอยควบคุมดูแล ทว่าอาการของต้าไหนในก็มิอาจเชิญท่านหมอมาได้ เมื่อเช้าก็ใช้เหตุผลที่มิใคร่จะเหมาะสมนักเช่นนั้น เพื่อของดการไปน้อมทักทาย นั่นคือเสียงของจื่อซู ไม่ว่าสะใภ้ตระกูลใดฤดูมา ก็ไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะไม่ไปน้อมทักทาย แต่หากบอกว่าไม่สบาย แล้วเชิญท่านหมอมาดูอาการ แค่ตรวจชีพจรดู แล้วบอกว่าไม่สบาย เพราะการร่วมหอที่รุนแรงเกินไป เช่นนั้น ต้าไหนในจะเอาหน้าไปไว้ที่ใดกัน แม้จะลำบากใจ แต่ไปเสาก็ยังกัดฟันเอ่ยว่า หน้าตาเป็นของจอมปลอม สุขภาพต้าไหนในต่างหากที่สำคัญ ยอมเสียสุขภาพเพื่อหน้าตานั้นเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มค่าจริงๆ ต้าไหนในเป็นเช่นนี้ หากพรุ่งนี้ยังต้องทำงานหนักทั้งวัน จะทนได้อย่างไร ข้าว่าอย่างไรก็ต้องเชิญท่านหมอมาตรวจดู ว่าจะรักษาอย่างไรได้บ้าง ถึงตอนนั้นค่อยให้เงินมากหน่อย เพื่อปิดปากหมอผู้นั้น ไม่มีท่านหมอมาตรวจดู เพียงบอกว่าไม่สบาย แล้วไม่ไปน้อมทักทายฮูหยินผู้เฒ่า ย่อมต้องถูกผู้คนต่อว่า จื่อซูครุ่นคิดครู่หนึ่ง แล้วจึงพยักหน้า ต้องเชิญท่านหมอ แต่มิอาจเชิญหมอในจวนเรา นางรับใช้ฮูหยินผู้เฒ่าจวนเจี้ยนอานปัวมาตั้งแต่เล็ก กระทั่งกลายเป็นสาวใช้ขั้นหนึ่ง หากพูดถึงความเฉลียวฉลาด นางมีไม่ต่างจากบรรดาฮูหยินสูงศักดิ์เหล่านั้นแน่ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นบ่าวไพร่ หากได้มายืนมองปัญหาในตำแหน่งของพวกนาง บางครานั้นกลับมองออกทะลุปรุโปร่งกว่าเสียอีก ฮูหยินรองนั้น ไม่สิ ต่อให้เป็นซื่อจือ ฮูหยินรองก็มักทำดีต่อหน้า ลับหลังอีกอย่างเช่นกัน สาวใช้ทั้งสองต่างสบตากันอย่างจนใจ ตระกูลสูงศักดิ์หากมีแม่สามีคอยควบคุมก็ยาก แต่แม้ไม่มีแม่สามีก็ยังคงยากเช่นเดิม ข้าจะไปเรือนอีอานสักครา จื่อซูลุกขึ้นยืน ไปเสามีแผลเป็นบนใบหน้า แม้นเห็นไม่ชัดนัก แต่ยามว่างนางก็มิใคร่ออกจากเรือน คิดไม่ถึงว่าจื่อซูออกไปเพียงไม่นาน ก็พาหมอหญิงผู้หนึ่งกลับมา หมอหญิงผู้นี้สวมใส่ชุดอย่างชาวบ้านทั่วไป แต่ก็สะอาดสะอ้าน ไปเสาก็เคยเห็นนาง นางคือจี้เหนียงจื่อ ภรรยาของท่านหมออู่ แห่งสำนักเล่อเหริน นางชำนาญโรคเกี่ยวกับสตรีมากที่สุด ไปเสาอดมองจื่อซูคราหนึ่งมิได้ จื่อซูพยักหน้าเล็กน้อยอย่างสุขุม นางจึงรีบเปิดยิ้ม เข้าไปต้อนรับจี้เหนียงจื่อ เจินเมี่ยวกลับตื่นขึ้นมา แล้วหันไปมองจื่อซูอย่างไม่เข้าใจในท่าที จื่อซูส่ายหน้า เจินเมี่ยวทราบ จึงรู้ว่าจี้เหนียงจื่อมิใช่คนของนางเชิญมา ทำให้รู้สึกประหม่าขึ้นมา แต่ในเมื่อคนก็เข้ามาแล้ว ก็มิจำเป็นต้องไล่ไป มิเช่นนั้นก็จะยิ่งทำให้คนสงสัย โชคดีที่จี้เหนียงจื่อเป็นหมอหญิง ความประหม่าที่มีจึงลดลงไปมาก
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ